โจบเคเรคันเป็นหมู่บ้านที่ผู้คนส่วนใหญ่นับถือาศาสนาคริสต์ทำให้ตต้งแต่บรรพบุรุษมาจนถึงตัวลูกนับถือาศาสนาคริสต์ด้วยดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมแม่ของลูกจึงเป็นคนเคร่งาศาสนามาก ต้องไปโบสถทุกวันอาทิตย์ทำพิธีรัรบศีลห้ามพูดโกหกและห้ามให้ลูกๆพูดคำหยาดแม่ของลูกจะเป็นคนดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นแต่ภายหลังที่แต่งงานแล้วต้องลำบากมาเพราะต้องไปเป็นลูกจ้างรับจ้างรายวัน รายได้ที่หามาได้ก็ไม่พอใช้เพราะมีภาระลูกเล็กๆถึงสี่คนซ้ำร้ายไปกว่านั้นเตียของลูกยังแอบไปมีภรรยาน,น้อยหลายคนบ่อยครั้งที่เตี่ยกับแม่ตั้งทะเลตบตีกันด้วยเรื่องนี้ทำให้แม่ของลูกเนี่ยเสียใจมาก จนในที่สุดต้องตัดสินใจแยกทางกันต่อมาแม่ก็ได้ล้มป่วยเป็นมะเร็งปากหมดลูกมะเร็งลามรวดเร็วมากลูกๆทุกคนพยายามหาหมอหายาทั่วทุกสารทิศมารักษามแม่แต่อาการก็ไม่ได้ดีดขึ้นเลย มะเร็งลามจนกระทั่งสู่ภาวะขั้นสุดท้ายแม่จะปวดทรมานร้องครวญครางอย่างทุรนทุรายบนเตียงคนป่วยปัสสาวะออกมาเป็นเลือดมีอาการตกเลือดมากจนตัวซีดหมอต้องอาผ้าก๊ออัดเข้าทางช่องคลอดเพื่อพยายามหยุดเลือดปวดหาวเสียวแล้วต้องคอยเปลี่ยนใบทอย ระวังภาวะแทรกซ้อนการติดเชือ้อทำให้แม่นอนดิ้นเกรงไปทั้งตัวโหนราวเตียงดิ้นร้องด้วยความทรมานจนลูกรู้สึกว่าแม่คงจะไม่รอดแล้วหมอก็ได้บอกให้ลูกทำใจลูกจึงตัดสินใจให้แม่สร้างองค์พระสามแสนองค์สามแสนปลื้มตามคำแนะนำของกัลยาณมิตร ดยการนำเงินใส่ซองให้แม่อธิษฐานจิตขณะที่แม่ยังร้องครวญครางด้วยความทรมานอยู่บนเตียงลูกบอกให้แม่อธิษฐานจิตตามลูกแม่ยอมทำตามแต่โดยดีทุกประการลูกพยายามพูดให้แม่เข้าใจเรื่องบุญในพระพุทธศาสนาไม่จะต้องใช้ความพยายามมากสักเพียงใดก็ดกตามเพราะแม่งูกเป็นคริส เคร่งนับถือศาสนาคริสต์กันทั้งตะกกลซึ่งลูกก็ได้พยายามหารูปพระมาให้แม่ดูเอาโบชัวสร้างพระมากางให้ท่านดูแล้วก็ให้แม่นึกถึงแต่บุญสร้างองค์พระพระธรรมกาไปจำตัวเนี่ยและททำทุกวิธีทางให้แม่ปลิ่มกับการทำบุญสร้างพระในครั้งนี้ให้ได้มากที่สุดเพราะลูกรู้ว่า บุญทอนนั้นที่จะเป็นที่พึ่งที่ดีที่สุดที่ช่วยแม่ได้ในขณะนี้และหลังจากที่แม่อธิษฐานจบนั่นเองลูกก็รีบโอนเงินทำบุญผ่านทางธนาคารทันทีซึ่งทำให้ลูกประหลาดใจมากกับเหตุการณ์อัศจรรย์อย่างไม่น่าเชื่อคือแม่นะ่ะหยุดร้องครวญครางแล้วก็มีอาการดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จนหมออนุญาตให้แม่เขารับการฉายแสงเพิ่มแต่หมอก็บอกเขารูกว่ายังไงก็ให้ทําใจเพราะแม่จะอยู่ได้อีกไม่เกินสามเดือนหลังจากนั้นลูกก็เลยพยายามจัดสรรสภาพแวดล้อมทุกอย่างรอบตัวแม่ให้เป็นสัพเพยะให้เป็นบุญให้เต็มมากที่สุดเตจานดาวทำให้แม่ดูออย่างนี้ถูกหลักวิชาซึ่งแม่ชอบดูเคสติมาก และแม่ยังเอาไปสอนหลานอีกว่าเพนกรรมมีจริงอย่าทำนะลูกพอช่วงรายการฝันในฝันมาแม่จะเรียกหลานๆให้มาดูบอกให้มาดูเรื่องกฎแห่งกรรมเอกเรื่องนี้สำคัญทั้งๆที่ท่านเป็นคริสเตียนต่อมาแม่ก็มีอาการขั้นโคมา่าเจ็บหนักอีกรอบน้ำท่วมปอดบวมทั้งตัวทั้งมือและเท้า พระอาจารย์จึงแนะนำให้สร้างพระธรรมกายเป็นจำตัวภายในเจดีครั้งนี้แม่โชคดีได้ถวายปัจจัยสร้างพระจารึกชื่อแม่กับพระอาจารย์ด้มือแม่เองถวายปัจจัยกับพระอาจารย์ขณะนอนอ่ยอยบนเตียงคนป่วยลูกสังเกตเห็นว่าแม่ปลื้มมากจนน้ําตาไหลและพระอาจารย์ก็ได้มอบรูปพระธรรมกายประจำตัวที่จารึกชื่อแม่ ใส่กรอบตั้งไว้ในจุดที่แม่เห็นได้ชัดตลอดเวลาลูกก็ได้ย้ำแม่เสมอว่าให้จำรูปนี้ไว้ให้ติดตาติดใจให้จำให้ได้ตลอดเวลาจนกว่าจนกระทั่งวาระสุดท้ายของแม่ช่วงนั้นแม่ไม่มีแรงแม้แต่จะพูดต้องใช้เครื่องช่วยหายใจจนวิสาโทรมาบอกลูกว่า แม่อาการไม่ดีขึ้นเลยลูกจึบอกพี่สาวว่าให้แม่เอาเงินในกระเป๋าแม่ทำบุญอธิษฐานจิตสร้างเสาแก้วพันปีแต่ก่อนแม่จะตายสองสามวันแม่มีอาการเพ้อพูดว่าพี่สาวคนโตของแม่ที่ตายไปแล้วนะ่ะมาหา ซึ่งก็เกิดเหตุการณ์เช่นเดียวกันนี้กับพี่สาวคนที่สองของแม่ที่กำลังจะตายด้วยคือพี่สาวคนโตที่ตายไปแล้วได้มาหามาหาพี่สาวคนที่สองของแม่ที่กำลังจะตายและหลังจากนั้นไม่กี่วันพี่สาวคนที่สองนี้ก็ได้เสียชีวิตได้ไว80ไปีก่อนแม่ของลูกตายเพียง7วัน และในวัระสุดท้ายของแม่แม่จากไปด้วยอาการสงบขณะที่พยาบาลสวดคาถาชินบัญชรให้แม่ฟัง<ะ>ก็เลยชอนชัยก็ไปอยู่ในใจอของท่านเออน้องสองลูกนับถือศาสนาคริสต์เหมือนกับแม่แต่แตกต่างกับแม่คือเขาไม่มีโอกาสทำบุญในพระพุทธศาสนาก่อนตายเหมือนแม่ น้องสาวตายเหมือนกันทั้งท่านในลูกพยายามชักชวนแต่เขาขาดความเข้าใจซึ่งในชีวิตน้องสาวคนนี้ดูแล้วน่าสงสารแล้วก็เคยมีชีวิตที่ผิดพลาดมาก่อนคือเคยทำแทง้งและหลังจากนั้นก็ไม่แข็งแรงจนกระทั่งมาพบว่าเป็นโรคเชื้อราขึ้นสมองซึ่งในวันสวนาพระบิรรมของแม่วันที่สนั่นเอง อยู่ๆน้องสาวคนนี้เป็นลมชักไม่ได้สติต้องหามส่งโรงพยาบาลและระหว่างหามส่งโรงพยาบาลมีคนบอกว่าแต่ยินน้องพูดเสียงเหมือนเสียงแม่ว่าไม่ยอมไปโรงพยาบาลซึ่งหลังจากอยู่โรงพยาบาลได้ไม่นานก็ได้เสียชีวิตลงแต่หลังจากที่เขาตายแล้วที่บ้านอยู่กันไม่เป็นสุขเลยเพราะหลานๆห,หรือคนคุ้นเคยกับน้องสาว บอกว่าเหมือนโดนผีหลอกจนตอนนี้ต้องมานอนรวมกันเพราะกลัวผีเจ้าค่ะส่วนตัวลูกเองเนี่ยเคยเรียนอยู่โรงเรียนคริสตแต่สายทุนของลุงเรียนเพราะคุณแม่นะ่ะไม่มีเงินสามลูกยังต้องเข้ารับการฝึกเป็นชีรับไม่ใช่สายรับนะหรือชีมืดด้วยแต่ในเบื้องต้นลูกยังไม่ตัดสินใจว่า ตัวเองจะเข้ามาเป็นชีมืดหรือเปล่าเพราะยังเป็นห่วงทางบ้านเพราะชีมืดต้องทํางานอยู่แต่ในโบสถ์เท่านั้นต้องทําตัวไม่เกี่ยวข้องกับโลกภายนอกต้องแต่งชุดสีดําซึ่งในบองตอนโลก็ไปช่วยแม่ชีขายขนมให้กับเด็กในโรงเรียนคริสก่อนลูกเองนะมีโอกาสเรียนถึงแค่ปอี ก็ต้องเอามาหางานทำเพราะต้องเสียสละให้น้องเรียนลูกเองต้องยอมรับว่าลูกเป็นคนคริสต์ที่ต่างจากคนอื่นเพราะลูกไม่ค่อยจะเต็มใจนักในการไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์และต้องข่าวพิธีต่างๆเพราะรู้สึกเหมือนโดน,นบังคับจนกระทั่งลูกโตขึ้นมีเพื่อนชวนมาทางพุทธลูกกลับรู้สึกชอบและก็รู้สึกดี เราสัมผัสได้ถึงความมีเหตุผลให้อิสระในการตัดสินใจซึ่งในปี2544ลูกมีโอกาสมารู้จักวัดพระธรรมกายโดยการแนะนำของเพื่อนและก็เข้าวัดต่าง่นั้นเป็นต้นมาแล้วก็ทำบุญทุกบุญไม่เคยขาดเลยคำถามบุปกรรมใดที่ทำให้แม่เป็นมะเร็งปากมดลูกและมีสามีเจ้าชู้ แม่กเตีในชาติก่อนรู้จักกันไหมทาไมแม่ถึงไม่เจอคนอื่นที่ดีกว่านี้และหากเจอคนอื่นแม่จะต้องเสียใจแบบนี้หรือเปล่าคะแม่จะต้องชดใช้กรรมนี้ในชาติต่อไปอีกหรือไม่บุปรกรรมใดที่ทําให้แม่ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธตั้งแต่แรกพระชาติต่อไปจะมีสิทธิ์นับถือศาสนาพุทธหรือเปล่าคะมีสิทธิจ้า เหตุใดแม่ถึงอาการดีขึ้นทันตาหลังจากทำบุญสร้างองค์พระสามแสนปรกและมีชีวิตยอยู่ได้นานกว่าสามเดือนและจะเป็นเช่นนี้กับคนอื่นๆหรือเปล่าโลกก็จะได้ไปนแนะนำให้คนอื่นที่กำลังป่วยให้ทำบุญสร้างองค์พระกันเพื่ออาการจะได้ดีขึ้นก่อนตายแม่มีคตินิมิตเป็นอย่างไร ตายแล้วไปไหนนี่เป็นคําถามยอดฮิตเลยเป็นอย่างไรบ้างแม่เป็นคริสไม่เคยตักบาทเลยนะตายแล้วจะมีอาหารกินหรือเปล่าคะแม่มีอะไรอยากฝากบอกใครไหมคะบุญสร้างของพระและสาวแก้วพันปีโด้ใส่ชื่อแม่จะส่งผลให้แม่เป็นเช่นไรและจะไดนสงอะไรบ้างคะ หากแม่กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้งลูกกับแม่จะเจอกันไหมเราจะได้เป็นแม่ลูกกันอีกหรือเปล่าคะพี่สาวคนโตของแม่คือคุณป้าน่ะตอนนี้อยู่ที่ไหนท่านต้องการอะไรหรือเปล่าทําไมถึงมาหาแม่และพี่สาวคนที่สองของแม่คือคุณป้าในขณะที่กําลังเพ้อก่อนตายบุพกรรมใดที่น้องสาวคนสุดท้องลูก นับเธอคริสเหมือนแม่แต่ไม่อาจเข้าใจออเรื่องบุญได้เหมือนแม่ั้งทั้งที่ลูกก็พยายามอธิบายให้ฟังทำไมน้องสาวถึงอายุสั้นเป็นเพราะกรรมทำแทง้งหรือเปล่าและแม่ได้มาสิงน้องสาวหรือไม่ตอนนี้น้องสาวอยู่ที่ไหนคะลูกจะทำบุญอะไรช่วยน้องสาวได้บ้างบุประกรรใดทำให้ลูกมาเกิดในครอบครัวยากจนรเรียนน้อยแลวยังต้องไปฝึกเป็นชีมืด ลูกไม่ชอบลูกชอบความสว่างกลับรู้สึกชอบาศาสนาพุทธมากกว่าลูกสามีและลูกชายเคยสร้างบร,รมีกมุกขนะมานในรูปแบบใดลูกชายของลูกปัจจุบนนันอายุหนึ่งขวบสิบเดือนชาติลาเป็นอะไรกับลูกทำไมาก็าต้องชอบดูจานดาวธรรมเนะี่ยแล้วสนใจพุทธศาสนาตั้งแต่ยังเด็กคะต่อ้นก็จะเป็นคนดีมีโอกาสได้บวชอยู่กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อหรือเปล่าคะ เพื่อนกลัลปิทั้งสองคนก็สร้างบารามีกระหมขามาอย่างไรและเดชชาตคือสมาัถอย่างไรกับลูกคะสิบสองคำถามหลับตาฝันเป็นตูวเป็นตะตื่นขึ้นมา,นาแล้วก็นำมาไลฟ์ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันนะจ๊ะ แม่ชาติในอดีตตอนเป็นผู้ชายมีความเจ้าชู้มากมีภรรยาหลายคนมกรรมส่งผลยังทำให้เป็นผู้หญิงคือพระเจ้าผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงเนะี่ยมีสามีเจ้าชู้ทีเป็นมะเร็งปากมดลูกลเพราะเศษกรรมทำแท้งแต่เป็นผู้หญิงและเศษกรรมฆ่าสับทำอาหาร กรรมของแม่ที่เจ้าชู้ต่อเป็นผู้ชายเมื่อมาเป็นผู้หญิงจะต้องมีเศษกรรมดึงโดยสามีเจ้าชู้มาเป็นคู่ไม่ว่าจะเป็นเตี่ยของลูกหรือจะเป็นใครก็ตามจะต้องใช้เศษกรรมเจ้าชู้ไปอีกหลายชาติจ้าที่แม่ไม่ได้รับถือศาสนาพุทธแต่แรกเพราะในอดีตชาติ แม่เ่ยเคยเป็นชาวพุทธแในนามไม่ได้สนใจศึกษาคําสอนของพระสัมมาสมัามพุทธเจ้าและเมื่อทําบุญแล้วก็ไม่เคยอธิษฐานให้ได้เกิดในร่มเงาพุทธศาสนาคือก็ทําไปอย่างนั้นเองแหละเจ้าต่อไปแม่ก็มีสิทธิ์เป็นชาวพุทธเพราะช่วงท้ายชีวิตได้ทําทานบารมีสร้างพระพุทธรูป และสร้างบนในพระพุทธศาสนาจะมีสายบนที่จะทำให้แม่ได้เกิดในร่มเงาพุทธศาสนาและก็มีชีวิตที่ดีกว่าชาตินี้ด้วยานบารมีที่